สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฟอร์ด แต่งจัดเต็ม by เต๋าฟอร์ดนะครับวันนี้พามาชมรถรุ่นสปอร์ตนะครับรองจาก Wildtrak หนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวพาไปชมชุดแต่งว่าแต่งอะไรกันบ้างสำหรับคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์ออโต้ครับราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับชุดแต่งเดี๋ยวพามาชมกันนะฮะชิ้นแรกด้านบนเลยครับเป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตนะครับสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านครับและมีในส่วนของตัวรูปแรดนะครับด้านหน้าเป็นโลโก้สีขาวติดตั้งมาให้แบบนี้เลยนะครับหล่อๆดุดันเต็มใจแบบนี้เลยครับในส่วนของตัวกระจังหน้าใหญ่ๆครับสีดำตัวนี้นะครับเป็นตัวกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะครับตัวนี้จะเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับมีไฟ mini light ด้านบนเป็น แอล อี ดี แสงสีส้มติดตั้งมาให้ สาม ดวงเลยนะฮะด้านหลังจะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบรังผึ้งนั่นเองนะครับในส่วนของกันชนหน้าสปอร์ตกับ Wildtrak จะคล้ายกันครับเป็นสีเทากาไฟนะครับแต่ว่าในส่วนของรุ่นสปอร์ตจะตัดตรงนี้ครับตรงกลางนะครับลิ้นด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้เนื่องจากคันนี้นะครับทำสีนะครับเป็นสีดำด้านนะครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะครับในส่วนของไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับมาพร้อมกับตัวไฟ daytime ตัวนี้จะเป็นไฟลักษณะตัว C ครับมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับที่เสริมเพิ่มเติมไปจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองนะครับติดตั้งเข้าไปหล่อๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกครับตัวนี้ได้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับกรอบของตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟเหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะครับในส่วนของชุดแต่งด้านข้างทุกตกแต่งเข้าไปเป็นตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะทำให้รับกับตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ งานของ Exotic Wheel นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายใบพัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับด้วยยางตัวนี้เป็นยางโอตานิครับขนาดสเปคยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ครับ ห้าสิบห้า อาร์ เป็นยาง เอ ที นั่นเองนะครับนุ่มเงียบไม่มีเสียงแน่นอนครับในส่วนของช่วงล่างตรงนี้ยกช่วงล่างขึ้น สอง นิ้วนะครับทำการหนุนก้อนรองเข้าไปนะครับและคันนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะฮะใช้เป็นโช้คเดิมนะครับได้เป็น สองจุดศูนย์ monotube แล้วก็มาพร้อมกับคอยสปริงเดิมนะครับปีกนกเนี่ยนะครับใช้ปีกนกเดิมนะครับยก สอง นิ้วไม่โอเวอร์แน่นอนครับในส่วนของด้านข้างตกแต่งอะไรเพิ่มเติมด้านบนครับเป็นราวหลังคาสี่ประตูสีดำด้านใส่เข้าไปจากเดิมไม่มีมาจากโรงงานนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ใส่ไปให้เรียบร้อยเลยสี่ประตูครับและที่สำคัญเลยนะครับมาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับและด้ามจับในตัว Next Gen นะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวระบบ Smart Keyless นะครับสามารถ tap ล็อกรถแล้วก็เปิดรถได้เลยนะครับในส่วนของสติกเกอร์กันดีกว่าครับตัวนี้หล่อเท่มากครับเป็นสติกเกอร์สไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นแถบยาวแบบนี้ครับแล้วก็มีตัวอักษร เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำแบบนี้หล่อๆเลยครับบันไดเดิมจากโรงงานก็จะเป็นตัวเซาะร่องสีดำหล่อๆแบบนี้เลยครับในส่วนของด้านบนครับด้านหลังเนี่ยใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะครับของ Hamer นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Warrior นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้มีไฟส่องด้านหลังมาให้เป็น แอล อี ดี สองข้างติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับในส่วนของด้านหลังครับไฟท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับในส่วนของไฟเลี้ยวและไฟถอยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับมาพร้อมกับโครง โคมไฟสี smoke นะครับและที่สำคัญนะฮะตัวนี้ใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายเข้าไปดุดันมากๆนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายครับฝากระบะท้ายตัวนี้จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับสีดำด้านขนาดใหญ่ครับและในส่วนของ Next Gen เนี่ยนะครับไฟเบรกนะครับจะย้ายมาอยู่ที่เบ้ารองมือจับตัวนี้แล้วนะครับและที่แต่งเพิ่มเติมเข้าไปครับจะเป็นในส่วนของตัวครอบท้ายเว้าโลโก้ตัวอักษรตัวนี้นะครับเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับทำเป็นสีขาวครับให้โดดเด่นขึ้นมานะครับและมาพร้อมกับตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านล่างตรงนี้นะครับจะทำให้ตัวอักษร Ranger เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเป็นสีดำแบบนี้ครับในส่วนของกันชนท้ายครับในส่วนของ Next Gen เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับ Wildtrak ครับจะใส่เป็นสีเทากาไฟนะครับและมาพร้อมกับตัวบันไดสเต็ปสองชั้นมีไฟสองป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นสปอร์ตตอนนี้มีพร้อมรับมอบกันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากแต่งหล่อๆขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะครับจัดมาเลยฮะเต๋าฟอร์ดเกษตรนวินนะครับจัดให้พี่ๆได้ทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่พร้อมจะรับรถก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่จะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวพารถ Next Gen Sport คันนี้กลับบ้านไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปกับรีวิวคันนี้ครับ Sport Auto เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ